ที่เรื่องของเต้ย พงศกรกับเชียร์ ฑิฆัมพรดีกว่าครับ
อ่า
4 ปีแล้วที่แฟนๆ พ่อหมีแม่หมีทั้งหลายเนี่ยเขาคิดถึงนะฮะต้องฟังข่าวนี้ให้ดีเมื่อวานนี้บรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันโดยพี่หน่องอรุโนชาเนี่ยเขา
อืม
fitting ละครเรื่องใหม่นะครับบุพเพร้อยร้ายเป็นการกลับมาเจอกันในรอบเกือบ4 ปีของทั้งคู่นะฮะเรื่องนี้เต้ยเขารับบทเป็นทนายความชินกฤตส่วนเชียร์เนี่ยรับบทเป็นรองบก.เว็บไซต์ออนไลน์ชื่อว่ามุกมณี
อืม
ทั้งคู่บอกไว้ว่าเรื่องนี้ฉีก character จากเรื่องเดิมๆที่เคยร่วมงานกันมาอย่างแน่นอนให้รอติดตามกันเลย
อืม ดูสีชุดของเชียร์ก่อนนะฮะมุกมณี
อ๋อเป็นแฟชั่นนอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งคู่ตีธนพลหนุ่ม cute boy ของเราก็มาด้วยนะครับมาเจอกับผู้ช่วยทนายความสาวที่รับบทโดยน้องลีน่าลาลีนา
อืม อืม
นะฮะงานนี้จะสนุกสนานขนาดไหนนะครับตอนนี้เขาก็ทำเวิร์กช็อปกันอยู่เดี๋ยวจะเปิดกล้องถ่ายทำพฤศจิกายนนี้นะครับก็ร่วมลุ้นเป็นกำลังใจกันได้แฟนคลับแม่หมีพ่อหมีเตรียมตัวนะจ๊ะ
เต้ยเชียร์เต้ยเชียร์เออเต้ยเชียร์คือแบบ4 ปีแล้วเหรอ
4 ปีแล้ว
คือแฟนคลับเขาแน่นมากนะ
เร็วเนาะยังรู้สึกไม่ถึงเลยว่า4 ปีอ่ะ
ใช่ใช่
เชียร์นี่แต่งตัวสีสันเมื่อกี้สีชมพูนี่ก็สีเหลืองเนาะ
อ่าฮะก็น่ารักดีนะฮะก็ติดตามกันได้เชื่อว่าเรื่องนี้ก็คงสนุกสนานกันเช่นเคยนะฮะ
อ่ะ
ก็